การกระทำแม่จะบอกเราเสมอว่าภูมิใจนะ ตั้งแต่ปีหนึ่งอะ เราอะเป็นคนที่ มันต่างบ้านอยู่แล้วเชื่อไหมว่า เขาให้ลง3อันดับ3อันดับของมหาวิทยาลัยอันดับแรกที่ลงคือ สาธารณสุขศาสตร์ อันดับที่2คือเกษตรศาสตร์อันดับที่3คือวิทยาการคอมพิวเตอร์ แต่ระดับ IQ ของเราสาธารณสุขศาสตร์ก็เลยตัดเราออกไป แล้วก็มันติดเกษตรศาสตร์แล้วก็วิทยาการคอม เพราะตอนนั้นช่วงนั้นเขาฮิตลงเกษตรศาสตร์เราก็ตามเทรนเขาไง แต่เราว่า โอ้โหเราไม่สู้หรอกเราทำงาน เราไม่ค่อยทำสวนทำไร่เรา อยู่เล่นคอมดีกว่าพอเราอยู่เล่นคอม ก็เลยอ่ะเดี๋ยวเราลงเรียนวิทยาการคอมพิวเตอร์นะ วิทยาการคอมพิวเตอร์ทุกคนอาจจะเข้าใจว่ามัน ต้อง ซ่อมคอมเป็นมันต้องทำรู้เครื่องในของคอมว่านี่คือ CPU มันข้างในมีการ์ดจอมีเมนบอร์ดมีอะไรที่มันต่อเข้ากันไปสามารถซ่อมได้แต่มันไม่ใช่นะทุกคน วิทยาการคอมพิวเตอร์ก็คือเรียนการเขียนโค้ดเขียนอะไรโค้ด ภาษา C Java JavaScript พวกนี้ คือแบบว่าโอ้โหปวดสมองหนักกว่าเดิมเลย เรียนยากมากครับวิทยาการคอมพิวเตอร์ จากเลขที่1แล้วเรียนยากมาก เรียนการเขียนโค้ดเรียนการ แคลคูลัสเราก็ได้เรียนนะแคลคูลัส คณิตศาสตร์ภาษาพวก ภาษา ทุกอย่างอะ ที่เอาไปได้ประมาณ 4 หรือเปล่า C หรือ D นี่แหละ เรียนคอมมา เขียนโปรแกรมล้วนๆถามว่าเขียนโปรแกรมรู้เรื่องไหมไปก็เขียนโปรแกรมไม่รู้เรื่องนะทุกคน เขียนได้อยู่เขียนแบบว่า เขียนใน Java หรือตัวนั้นหรือภาษา C นี่แหละที่มันออกหน้าเว็บอะ แค่เขียนว่าป้ายปายโอริโอ ออกหน้าเว็บเพราะใส่ โค้ดเข้าไปปุ๊บมันก็จะไปเร่งออกหน้าเว็บแค่นั้นก็ดีใจแล้ว ใช่มันเกี่ยวกับการเขียนโค้ดแล้วก็เขียนเขาเรียกว่า ลูปวนลูปวนลูป true or false เวลาได้เคยได้ยินไหมคะว่าวนลูปไปวนลูปมาวนลูปความรู้สึกวนลูปเหมือนเดิมอ่ะก็เหมือน true or false นี่แหละ ถ้า false ก็จะวนลูปใหม่ถ้า true ก็จะจบ the end <laughs> ยากปีสี่อ่ะตั้งแต่ปีสามเราจะเริ่มทำโปรเจกต์แล้วใช่ไหม โปรเจกต์ของเราอ่ะเล่ากี่ครั้งก็ยังคงเหมือนเดิมก็ยังคงเป็นสิ่งที่ภูมิใจเหมือนเดิมว่า โปรเจกต์ของเรามันเป็นโปรเจกต์ห้องสมุด โดยไม่ต้องใช้บรรณารักษ์โดยใช้แผ่น RFID แผ่น RFID มันคืออะไร คือทุกคนเคยเห็นชิปที่ติดอยู่ ชิปสีเหลืองๆที่ติดอยู่บัตรประชาชนแล้วก็ นี่คือแผ่น RFID เดี๋ยว มันเป็นฐานเก็บข้อมูล อย่างหนึ่ง แต่มันจะมีชิปข้างในตัวเล็กๆ มีชิปข้างในตัวเล็กๆ เราก็เอาชิปข้างในตัวนั้นไปแปะใส่หนังสือแต่ละเล่มแล้วก็กรอกข้อมูลโดยใส่ source code เข้าไปว่า เล่มนี้ชื่อว่าอะไร แล้วถ้าผ่านเครื่องสแกนบอร์ดเอา Arduino ตัวนี้ไปปุ๊บ อันนี้คือยืมแล้วคราวนี้พอยืมไปแล้ว มีเวลา3 วันคุณจะต้องส่งคืน ถ้าคุณไม่ส่งคืนคุณจะถูกปรับ พอส่งมาคืนก็เป็นในส่วนของการคืนแล้วก็ต้องมาสแกนข้ามกับผ่านก็เป็นคืน นี่คือ เหมือนเป็นตู้ยืมหนังสือออนไลน์แม่เข้าใจแหละ แม่อาจจะไม่เข้าใจแม่อาจจะไม่รู้จักบอร์ด Arduino เพราะว่า มันก็เป็น เทคโนโลยีนิดหน่อย แล้วตอนฝึกงานไปฝึกงานที่ โรงเรียนมาลีประถม อยู่ แถวบ้านเป็นโรงเรียนที่ไปเรียนตอนประถม เป็นเด็กฝึกงานที่ แล้วก็ไปฝึกงานกับเพื่อนคนหนึ่งเป็นเพื่อนที่อยู่ในแก๊งโอริโอด้วยกัน ชื่อว่าแบงค์ ก็ไปฝึกงานใน ธุรการ วนๆอยู่แต่กับ Excel แต่มีน้องๆป.6 ป.2 ป.3 เขาจะชอบมาแกล้งเราชอบมาตอนเราเด็กน้อยป.6 มาต่ออะ ตอนจะจบเด็กน้อยก็มีมอบดอกไม้ให้ด้วย มี บางวันน่ารักน่ารักก็เอาลูกอมมาให้กิน